ฮัลโหลเป็นอะไรอาโปอาโปขาวันนี้เรามาทำอะไรคะ วันนี้เราจะมาถ่ายอาโป night routine กันนะคะ ว่าก่อนนอนอาโปทำอะไรบ้าง เริ่มจาก เออเวลานี้หกโมงครึ่งเป็นเวลาอาบน้ำของอาโปแล้วไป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 อาบน้ำกันเถอะอาบน้ำกันอาบน้ำกันอาบน้ำกันที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรร้องไห้อยากอาบน้ำใช่ไหมโป ใช่ไหมโป เห็นไหม พอลุกแล้วหยุด
น้ำเตรียมหรือยังนะ
ยังไงนะยังไงนะไหนเช็ดหน้าไหนเช็ดหน้าไหนเอิดเอิด อันนี้เป็นเครื่องนวดหน้านะคะของมามี ซื้อมายังไม่เคยใช้เลยค่ะซื้อมาให้โปรกัดไหนเนี่ย
ฮัลโหล ไงบ้าง
<laughs>
แหมเปลี่ยนชุดกันค่ะ
เสร็จแล้วนะคะชอบไหมฝักบัวชอบไหม
จุ๊บ กุ๊กกุ๊ไป ไปเข้าห้องแต่งตัวอโป โอ้ขึ้นเวทีอโปแล้วไหนเวทีมวยอโปอยู่ไหน
ใส่แพมเพิร์สใส่แพมเพิร์ส
ทำไมต้องใส่แพมเพิร์สก่อนเลยอะมามิ
เพราะว่าโปกำลังจะฉี่ราด โปฉี่ราดใส่เตียงมาหลายรอบแล้ว
โอ้ว่าไงฉี่ราด
ใช้ครีมอะไรคะใช้ครีมอะไร
ไหนขายสิ
นี่
ดี เอ็ม พี
สาเหตุที่ใช้ครีมนี้เพราะ เพราะมันแถมมาจากโรงพยาบาล
อ๋อไหนตาเดดดี้ชอบครีมโยสุยูสุนะคะ
เลย
หอมมาก
นี่
ไหนโห
มันเป็นกลิ่นยากันมันเป็นทากันยุงแต่ว่าเป็นกลิ่นส้มยูสุหอมมากๆหอมนี้เช็ดตัวเช็ดหัวแห้งแล้วก็ไม่ต้องรีบอะไรแล้วนะคะให้โปเล่นไปสิ่งที่โปจะเล่นก็คือโปก็จะเล่นครีมทุกชนิดที่วางอยู่ในนี้
หอมมากๆเอ๊ะ
ยูเซอรีนยูเซอรีน ทาหน้า ไหนอยู่ไหนรอยยุงกัดอยู่ไหน บูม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  ทาหน้าตอนนี้ทาหน้าหน้าเนียนหน้าเนียน รอยแดงหายไป จริงหรือเปล่าไม่รู้
ไอโป
ทาไปงั้นแหละความสบายใจแม่
อโป ปีนขึ้นมาอีกแล้ว
เอาเลย เอาเลยอ้วนเอาเลยอ้วน อืม ต่อไปทาอะไรอีก
เอาอยาก ทักทายกล้องเหรอลูก อ๋ออยาก
อีเซร่าแบบนี้หายไปไหน
แต่งตัวให้
ก็ทาอีเซร่าด้วย
แต่งตัวให้กล้องดูเหรอลูก
เดี๋ยวโปจะไม่ช่วยอุ้ยอุ้ย อยู่เฉยๆชิโป นี่โปอันนี้ครีมยูสุหอมๆกันยุง
ดูกันสิโปโปมีชุดนอนกี่ชุดโอ้
ใส่ชุดไหนดีนะ
แม่เยอะแล้วลูกเยอะกว่าอีกชุดนี้ดีกว่าไปโปแมนแมนเธอ
ใส่ไงต่อใส่เสื้อก่อนใส่แขนใส่แขน อู้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ข้างเช็ดความ
ขับไปขับไป
สิ่งรอบตัวคือสามารถเอาไปของเล่นได้หมด
โปทำไมตกโปอย่างนั้นเหรอลูก
เสร็จแล้วไหนทักทายท่านผู้ชมไป
สวัสดีค่ะ ไหนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเดี๋ยวโปไปกินนมก่อนนะคะทุกคน ไหนใครจะฟังนิทานกับ daddy อ่ะ daddy เร็วโอเคเก่งมากอ่ะ มากเลยค่ะ อ่า ออกมา
ถึงเวลากินนมแล้ว สงสัยมีคนหิวนมงองแงงองแงแน่ๆเลย
โอ้นิ้วก้อยเก็บหน่อยนะลูกเออเก่งมาก โอ้
เช็ดลิ้นเช็ดฟันเช็ดฟันเช็ดฟันมีฟันสองซี่ต้องเช็ดต้องเช็ดงึกงึกงึก
ไหน
อ้า
เอาไงเอาไง
เหงือกข้างนี้เหงือกข้างนี้เหงือกบนแล้วก็เหงือกล่างแล้วก็ไล่เพดานปากอ้าเจ็บเจ็บ
อืม
ถ้าฟันขึ้นเต็มปากคือกัดนิ้วไม่ให้ขาดแน่เนี่ย
ใช่
ไป
ไปอ้วน
นอน
ถึงเวลานอน
ถึงเวลานอนก็
go โอ้ โอ้ทำท่าอะไรลูก
ง่วงนอนพอดีไปนอน
ถึงเวลานอนปะ ง่วงยัง ไปง่วงนอนอ่า
ง่วงนอนแล้ว เรามีวิถียูทูบเบอร์
อื
ใช่ไหมคะ
ม
ลาทุกคนก่อนบ๊ายบายเราจะไปนอนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปลูก ไหน ไปเลยอ่ะ ไปกินนมไป
โอ้ ไปลงไปกินนมข้างล่าง เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ